ราได้ปาดไปที่โบโบกาและ SCC ครับแองเกิลสแมชปาดย้ำต่อ ทางด้านโบโบกาไม่รอดครับเวฟฟอร์มย้อนถอยมาครับ SCC สกอร์นี้ 0-1 ครับผม ไรไซเรเกาะไว้ที่เรื่องอีโบฮะ โอ้สวนด้วยโคสแนปครับผม และมีนั่นฟินิกเข้ามาเสริมช่วยฮะ สันสไตล์เปิดไว้ไม่โดนหรือเปล่าโดนเต็มข้อผมฉวนตายสกอร์ 0-2 ครับ มาดีครับผมด้านทีม IG ขอบคุณคุณปิยวัฒน์นะ support เดือนที่ 4 ครับขอบคุณครับด้านนี้ก็คอเซนอีโมอีกทีเดียวก็เรียบร้อยฮะสุดปลายขอบพอดีครับ ฝั่งด้านนี้เข้ามาลึกครับเทเลกนิซิจับยกไว้สเปียร์ย้อนหลังไปโดนทาวเวอร์ยิงครับไฟฟลาย ไฟฟลายมีว้าผม ยังไงต่อไรเซหยุดไว้นิ่มๆครับชวน ลากไปเยอะครับไฟฟลายไฟมาซัดเจอลากูน่าเบชีดปิดไปเลยฮะ เรียบร้อยครับเรดคิง ลีซีสดึงเลือดมาที่ XS ครับผมเคาะยับต่อเนื่อง XS ไม่รอดครับผมตายไป สกอร์เป็น 2-3 ครับ อัดหนักไปผมวางได้ตัวของไอซ์วอลครับแล้วก็โคสแนปเวนไฟมาซัดไปมีตั้งโล่ขึงกันไว้ต่อครับออริเจ็บหนักและเมทิโอ ลงยับต่อทางด้านของ XS ซ้ายเปล่าอีกครั้งได้ปาดมาโดนจับยกกลางอากาศผมยิงไฟใส่ XS ไป XS ตายผมส่วนเรื่องของบังกาก้าก็ไม่รอดผมซัดซ้ายเปิดมาที่ฉวน ไฟผมมีตายเกิดหรือเปล่าไม่ตายก่อนหล่นเคลี้ยงไปผมแล้วก็ถอยไปก่อนฮะยังไม่ได้อัพถึงด้านตัวของอันตีนเอง นี่แลสเวิร์ลงที่อินวอเกอร์อินวอเกอร์ถอยไปหักวอร์ดทิ้งครับ วางลงไว้ครับผมสตันมาอารีนาออฟบัตครับข้อไป2แล้วด้านไฟกันต่อครับตายเกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็ตายย้ำอีกหนึ่งทีเปล่าทางด้านโบโบกาไล่ดูดอินเลยครับได้อินมา8แล้วฮะโบโบกา ในตัวของฝั่งนี้แองเคิลสแมช เปิดเจที
Is Dire going to let that man?
เวฟฟอร์มไปฮะทางฝั่งตัวของกาก้าไปอีกแล้วผมเอซีครับเวฟค่าง่ายๆฮะ JT นี่ใส่ Helm of the Dominator ไหมฮะยังคงยอดฮิตอยู่ครับ วางลงมา SCC ครับผมลากูน่าเบชีดไปครับใส่ด้านอีโมครับเรียบร้อยฮะ เข้ามาเก็บงานแล้วก็ตีทาวเวอร์ย้ำต่อฮะ ด้านล่างนี้ก็รีนาฟานกดเข้าไว้ผมไฟครับไป ลงไปลึกนี่ตายครับ นี่คือเป็นเลื่อนมานี่สเปียร์แบบง่ายๆฮะ ทอร์นาโดปาดเข้าไว้ผมแล้วเดินมาเจอเมทิโอเปล่าโยกลงมาได้ครับสเปียร์นั่นอีโมทิ้งไป แล้วตอนนี้ไฟมั่วกันอย่างนี้เรียกว่าวนเปล่าแต่ก็มีตายเกิดครับผม ด้านของเฟสได้ปรากฏตายผมโบโบกะก็ไม่รอดกันแล้วตอนนี้ครับรอยครับโดนดิฟพิงแบสครับ และซันสไตล์เปิดมาเต็มข้อเปล่ามีสตันยัดลงต่อ XS โดนไฟเผาตายไปเหมือนกันครับ ชาวร็อกมาผม ไม่มั่วรอบนี้นึกว่าตียัง reload ไม่พอมันไม่น่าเราวิ่งใส่เลยฮะ มีนั่นเรนคอนเนชั่นอยู่ครับ ทางด้านนี้ครับวานในสกราฟย้ำต่อสันไซเปิดไว้ ตัวของปากโมโมกะตายไปครับ เทเลกันซีดึงจับยกมาติดขอบนิดนึง เกรนโปรเจคเตอร์ยังไงต่อเจอสเปียร์อัดยัดลงเต็มข้อผมเรียบร้อยครับโอเรสกอร์เป็น10-8ฮะ บริบูครับผมแล้วก็สเปียร์ยัดลงที่ตัวของดอปาอารีนาบัตครับ ลากูน่าเบชีเข้าไปผมเรียบร้อยเจทียิงคอนั้นไข่แตกไปอีกหนึ่งดอกฮะ double kill นั่นชวนครับ ทอร์นาโดปาดไว้ครับเมทิโอยัดลงต่อ ทางด้านเฟครับยังไงดีสเปียร์ไปสันไซเปิดมา ไม่โดนครับก๊อปปี้สตาร์ทไปโดนดิฟฟินิงแบลสผมตายเองฮะ ด้านล่างนี้ไหลต่อครับไรไซเรเปิดไว้เทรนเวกเตอร์ จะรอดบาดเทรนเวกเตอร์แตกพ่ายครับ มอนสเตอร์คิวสโมกส่วนเลยครับแล้วเปิดมาเสียชวนครับ สันสไตล์ยันลงย้ำต่อโดนชุดใหญ่ไปครับผม โกบอลเซเลนเปิดไว้ไซโคนยื้อเวลาไว้ก็ไม่รอดจะอยู่ในกลางโดนครับชวนเรียบร้อยฮะไม่มีดีเทคชั่นครับ เวทคิงวินวอลเข้ามาล้วงแบบง่ายๆฮะ ฝ่ายหน้าทีมไอจี อารีนาเอาบัตรมาเปิดเข้าใส่เลยครับแอสเตอร์แล้วเมทิโอแฮมเมอร์ลงไปต่อที่ XS หรือเปล่าละลายหมดครับทางด้านฟินิกครับผมพยายามจะช่วยเซอร์ครับ ATC ก็ก๊อปปี้อินวอเกอร์มาเอาสวนด้วยเมทิโอแฮมเมอร์เหมือนกันผมแตกพ่ายยิงได้ตัวของซัมมอนตายไปได้เงินมา200โกครับยังไงครับแอคทีฟสกิลไว้ก่อนอีกครั้งได้ปาดเข้ามาอันตีมีครับราเวทเอาโดนลากูน่าฉีดตายผมกาก้าครับไม่ได้เปิดนั่นของซูเปอร์โนวาแต่นั่นรูบิกก็ตายไปครับผมเจอนั่นผมไฟไฟฆ่าไปฮะ ชาวร็อก วางและส่วนลงที่แน่นอนออเร ทอร์นาโดปาดไว้สันสไตล์ของโป้ไปใส่โบโบกาก็ละลายไปอีกหนึ่งครับไรสเรย์หยุดไว้ที่ไทเตอร์โถมเข้ามาย้ำต่อ หมอเฟงครับผมต้องฟาวนั่นหนูอินทรูเบตครับเอาไว้คอมโบชัดกัน เข้าโรชันย้ำต่ออีกรอบครับทางฝั่งทีม IG แต่เทนมาสก็เกิดมาแล้วฮะ ของดีฮะในการ ฮิว วางอยู่ครับโอ้โหหนึ่งจับล็อกไว้ผมแล้วก็สไตล์เปิดมาเต็มข้อผมเล่นโบกาแตกพ่ายครับ ทางด้านนี้ครับยกเทเลกเนซิสไปจับยกต่อแล้วกุน่าเบชีย้ำต่อครับอันตีครับเด้งกันไปเรียนเนชั่น ทอร์นาโดมาแล้วก็โกบอลเซเลนขัดคอมโบกันไว้ครับผมทางด้านเรดคิงออกไม่ได้แล้วตายไปอารีนาเอาบัตรข้อไว้แล้วถอยโซนออกมาก่อนฮะ สเปียร์ยัดลงไปที่นั่นกาก้าแล้วเวฟเข้ามาครับ SCC ครับผมแยกกลางหลบถึงด้านของ EMP ครับผมแต่ก็ยังโดนอยู่ฮะ หน่อยหน่อยใส่โคนขึ้นไว้เซตอัพครับผมสตันยัดมาต่อครับไม่รอดผมอินวอเกอร์เสียนั่นเอจีสไปฮะ และมาสลอสเปียร์เน้นๆเลยครับผมเข้าไปครับเต็มต้นไม้ไม่รอดครับอินวอเกอร์อีโม ไหลต่อด้วย JT ครับผมโดนก็รีบุกย้ำไปหนึ่งทีแองเกิลสแมชตัดดาเมจไว้ก่อนแล้วก็จับยกเทเลกันซิสมาไลท์ไซอาเร ทางด้านโด JT ถึงคนครับผมฝั่ง XS ครับหาเหลี่ยมในการสเปียร์ย้อนไปไม่ทันครับผมติดทางด้านเนเจอร์กราฟอยู่ครับ ล้ำหน้าไปไม่ได้แล้ว JT ก็ถอยครับผม สับย้ำไป ดันตำรวจตี tower แรก tower tier 2นะ บนกับล่าง โอ้โดนล็อกไปต่อผม โกบอลเซเลนมาช้าไปหรือเปล่าไอ้เพื่อนโดนเปิดแล้ว XS ก็ละลายไหม โดนถึงได้ซุปเปอร์โนวาระเบิดไปเรียบร้อยส่วนนั้นบอมฟิกครับผมจะถอยหรือเปล่าเจอทอร์นาโดไปฮะ อีกนิดหนึ่งจะ Waveform ได้ Waveform ไม่ได้ผมตายครับ SCC ฮะ สโลแฮนโบโบกะ Waveform เข้ามาได้เป็นไซด์อัดเข้าไปผมได้อีโมแตกพ่ายผมแล้วด้านโดของฝั่งเรดคิงครับโดนไปหนักมากฮะก๊อปปี้ซัดอัดเรดคิงไว้อาริดาบัตรขั้นไว้ก่อนครับทางด้านของกาก้าตายผมเรดคิงไม่รอดผมเกิดขึ้นไปครับทางด้านออริตายครับไล่ยิงนั่นเรดคิงเรดคิงเปิดด้านบีคบีครับมาทุบด้านมาผมตีก็เปล่าตั้งโลดึงไว้ตีไม่เข้าบล็อก damage ยับแต่ว่ามีซิงเกิล JT ไหลมาอยู่ JT มีตัวของฝั่งแรเวทครับผมบอมฟิงยิงเจ็บๆเฟฟฟอร์ผ่านเข้าไปด้านปลายตายครับ JT ยังไงครับยิงกดเข้าไว้ครับตรวจเน้นๆครับนิ่มๆไปแรเวทเหยียบมาแล้วก็คาตาลิซึมครับผมแตกพ่ายผมเรื่อง SCC อยู่กลางคาตาลิซึมเลยครับรอจังหวะนี้ครับ JT ตั้งโลดไว้ก๊อปปี้ราเวทมาสวนเหมือนครับรูบิครับเฟดและยิงกดเข้าใส่ต่ออินวอเกอร์อินวอเกอร์ผมไซโคนพยายามยิงไว้โดนไลเซเรเรียบร้อยครับอีโมตายทีมไว้ครับ IG เช็คโรชาโรชาอีก1 นาทีครับ นี่ครับออริ โบโบกาเซจีรีเช็คกันไป ไซเลนครับต่อเวฟฟอร์มะจับยกเทเลกันซิยิงกดเข้าไปที่ด้านตัวของฝั่งเรดคิง แรเวทไว้คาตาลิซึมครับจับทางด้านอินวอเกอร์อีกครั้งผมโอ้คาตาลิซึมนี่คีย์หลักสำคัญจริงๆครับ ทางด้านตัวของฝั่งรูบิกครับผมยังไงต่อทางมอฟฟิงซื้อเกิดมาแล้วฮะรูบิกมีตัวของนี่ครับแรเวทผมจะเข้าไปได้เปล่าพยายามไล่โซนครับผมตีไข่แต่ไปรูบิกเลือดน้อยผมแล้วรูบิกรออยู่ครับรอที่เจอแรเวทอยู่รอที่เจอแรเวทอยู่แต่ระยะมันไม่ได้ผมส่วนมอฟฟิงครับก็เข้ามาก็ปี้ฟินิกซ์ไว้ก่อนครับ กาชลงไปที่ SCC SCC เวฟฟอร์มถอยออกครับ JT ผมบีบเข้ามาเรื่อยๆทางด้านรูบิกครับ ระยะเวลาในการใช้เรื่องของแรเวทกำลังจะหมดลงเรื่อยโบโบกาโดนไล่โบโบกาสไลด์ถอยออกครับ JT กาชลงย้ำต่อไล่ลึกมากพยายามโซนไปให้เพื่อนเอาเรื่องโรชานั่นเองฮะ เอาสุดเลยครับเรื่อง JT เพราะว่ารู้ฝั่งตรงข้ามนี่ไม่มี damage ฮะ warp ดักกันไปผมแล้วก็ Arcane Curse ลงย้ำต่อที่ JT JT บิงย้อนมาหนึ่ง step ครับผม ฝั่งนั้นรูบิกจับยกไป Telekinesis ครับโซนย้ำก่อน ล็อกลงไปแล้ว warp กลับมาหัว JT ครับแล้วเก็บด้านโลของฝั่งนี่ครับ bounty ก่อนโลชาได้มาแล้วครับ IG ยังไงครับรูบิกลาเวทชนกันไว้ Waveform กันก่อนยิงใส่ด้านฟินิกฟินิกตายฟินิกซึ่งกันได้บีคบีเปิดย้ำกันไปแล้วก็ด้านเฟดตายเหมือนกันผมสับด้านโบกะไปไม่รอดครับผม มอฟฟิงถอยผมเดินไล่ต่อครับเรดคิงแต่ได้ JT นี่เป็น key หลักสำคัญในการ tank super tank กันเลยทีเดียวฮะ ส่วนด้านมาสผมจะตายเอาหรือเปล่า มาสมองตั้งโลเดินเดินถอยๆครับ BKB มีอยู่วินวอล์กไล่ตามเจอแล้วครับผมตัวของฝั่งไฟไฟบอสตาร์ทเบรดไฟบลัสส่งเปิดย้ำต่อซันสไตร์ดักหน้ามาหรือเปล่าเปิด BKB ไว้ครับ XS XS พุ่งกันต่อไปก็รีบุกปาดแล้วก็กำลังจะบิงได้ไหมกำลังจะบิงไปได้ป่ะยืนนิ่งอยู่ครับยังไม่บิงครับทำเป็นบิงอยู่กับที่ครับผมโอ้โห200 IQ มาเป็นแน่นอนสตันแล้วครับ เรดคิงน่าจะเป็นสตันใหญ่ต่อไว้จับตายก็ปี้สตันไปครับลูบิก อีกราไดปาดมาช่วยครับ เอจิสก็อยู่ที่ด้านของอินวงฮะ แล้วก็ไดก็มาโกบอสเลนเปิดไปอ้าวดับเทอร์เจทีครับผมตายอย่างว่าก็เจอช็อตการยิงร่วงไปครับ ทางด้านนี้ซันเวทไฟบาสเปียยัดลงย้ำต่อครับเรดคิง เข้ามาทอร์โด EMP ครับตัดมานาของทางฝั่งทีม แอสเตอร์หมดครับผมแล้วก็ได้เรื่องของทางว่าไปอารีนาบาดเปิดย้ำต่อแต่ BKB ครับทะลุอารีนาออกไปฮะไฟฟลาย จับยกไปเทเลกันในเสียผมมี ไซโคนครับขึ้นตัดกันไว้หรือเปล่าสไลด์ออกมาครับเฟด ทางด้านมาผมเข้ามาแทงเลยครับแต่แทงไม่ไหวผมเจอชุดใหญ่ไปครับ เข้าพรวดพลาดนี่ครับผมเขาเปิด BKB ค้างมาอยู่ทางฝั่งมอฟฟิงไงต่อมาซื้อเกินไปครับไม่มีคนปักเซนที่เหรอมีอยู่ครับผม ยกไปสตันอัดเข้าไว้ แล้วฆ่าเวทคิงไม่ตายครับรอบนี้งานหยาบ มอฟฟิงครับผมโดน EMP ไป และมอฟฟิงมานาหมดครับผมสตันไว้แล้วเปิดมายิงใส่นั่นเวทคิงตายผมทางด้านของฝั่งไทเตอร์รอแรเวทครับผมไทเตอร์บีบกดดันน้ำหนักบีบกดดันกระดาษโบโบกาตายได้ผิวซ้ายผลักไปครับผมด้านหลังนี้เปิดซูเปอร์โนวาไปก่อนครับ มาผมตั้งโล่แล้วถอยตั้งโล่แล้วถอยสเปียร์ด้านของฝั่งเวทคิงทิ้งไปฮะเดินมาผม XS ครับไปแล้วเจอซันเลฉีดละลายนะครับโอ้โหจับล็อกขาไว้เรียบร้อยไปเนี่ยครับผมส่วนลีน่า จะรอดเปล่าลีน่าไม่รอดผม double kill นั่นไฟฟลายครับ เอาละครับชาวร็อกที่เก็บกระดูกครับผมไข่เขียวมาระเบิดครับรอบทิศทางไปลีน่าบายแบ็กได้เอารูบิกก๊อปปี้สกิลครับผมมาหนักหน่วงและเดือดเฉยเลยครับผมและรูบิกตายผมรูบิกมีบายผมไซเลเซอร์ก็บายครับจ่ายบายแบ็กเยอะมากครับผมทั้งทีมแอสเตอร์ทั้งทีมเลยฮะ ฝั่ง IG บทย้ำตอนฝั่งรับเรดคิงครับผมตายเกิดใหม่ได้อีกครั้งครับคูดาวรีโหลดพร้อมยิงช็อตกันไปครึ่งหลอด เวฟครับผมแล้วก็สแลปใส่เรื่อยๆ อัพทาเลนมาผมเป็นแอตแทกเรนครับลีน่าสายยิง อันนี้สเรปาดเข้าไว้ผมกาก้า เรดโบชีกันไปแต่ด้านของไฟฟลายผมตีบาแรกสบายใจครับผมจะมีเกมสาวหรือเปล่าในคู่นี้ ทอร์นาโดปาดมาผ่ากลางไปครับผมมอฟฟิง โดดเข้าย้ำต่อหรือเปล่าและเอจิสหมดไปแล้วอีโมแต่ว่าก็ยังสบายครับถึงด้านทีม IG ฮะ เดือดดานกดสูตรติดนี่รู้เรื่องยิงช็อตกันไปโลตัสสะท้อนยับเลยครับ เอื้อมกันไว้ก่อนบาแรกแตกไปสองทางไหลต่อล่างเลยฮะนั่นทีม IG ครับ ก็ไปมาเป็นซันเรดไฟบลัสมายังไม่เกิดครับอีก20วิครับ รอกันยาวๆ บัฟกันไปครับผมทางด้านของทีม IG ครับ สับรัวครับผมเรดคิง เจอยกคู่ไปตอนยับต่อจะล้มทางด้านตัวของฝั่งไทเตอร์ได้ป่ะไทเตอร์เรียบร้อยไปผม SCC ก๊อปปี้ไทยมาครับยืนสู้กันเลยครับยืนสู้กันเลยครับผมแต่ทางด้านฟอสฟิกก็ยิงยับเหมือนกันครับผมยังไงต่อดี EMP เปิดโซนก็ไว้ครับ SCC โยกถอยจาก EMP ได้บาแรงครับผมเป็นด้านตัวของเรดบาแรงไปนั่นเองการลงย้ำต่อวินวอลเข้ามาครับผมเรดคิงโบยดันย้ำอีกรอบครับผมนั้นผิดซ้ายไปเด้งกลับคืนนะ ซันเรปาดก็ไว้ครับผมราเวทเยี่ยมมาแล้วก็คาตาลิซึมผมคอมโบแบบดุดันครับผมเรียบร้อยไปครับผมก๊อปปี้ราเวทมาก็ไม่สนครับผมกรจับลงต่อนี้จะกราบขั้นกันไว้ โอ้โหจบเกมเลยครับ ปิดกล่องจริงๆครับผมราเวทแบบเต็มข้อและคาตาลิซึมครับ ช็อตนี้ครับต้องยกให้อินโวเกอร์ไทเตอร์จริงๆฮะ โอ้โห combo แบบสวยงามครับ1-1ตีเสมอกันได้ต่อกันในเกม3ครับ31-26ครับผม41นาทีจบเกมไปฮะ ก็ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้าที่จะจบเกมนี่มันมีช่วง10นาทีก่อนหน้านั้นคือ มอฟฟิงเจอ double คาตาคือแบบไปยืนอยู่ใน2วงซันสไตล์ผมหายแล้วครับทางด้านของมอฟฟิงเพราะว่าเลือดน้อยฮะมอฟฟิงในการรีเอจอัดมาเต็มข้อ เพื่อที่จะใช้นั้นอีเทอร์เบดยิงแรงๆครับผม ต้องดูจังหวะที่ไทเตอร์นี่ราเวทจริงๆครับแล้วก็คาตาลิซึมครับไม่มีตัวหารช่วยไม่มี คนยืนติดทางด้านของมอฟฟิงนั่นเองครับ